ไหมยังค่ะ รอบนี้จะเป็นการถ่ายโพลารอยด์แบบมีลายเซ็น แบบมีลายเซ็น มี5คนนะจ๊ะรอบนี้5คนนั้นเป็นเราหรือเปล่าไม่รู้
ฮัลโหล
เอามาแล้วมา
เออ
คุณมีนจะต้องได้แจกลายเซ็นเขา5คนนี้นะคะคุณจับดีๆนะคะคุณจับดีๆนะคะทุกคนจับจ้องมาที่คุณค่ะ
กดดันแล้วกดดันแล้ว
ทุกคนส่งกระแสจิตมาที่มือเขาค่ะส่งมาที่มือเขาค่ะ ปึ๊บ หมายเลข
130ครับ
130ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เอ้าอาจจะได้แบบหลังๆก็ได้อะไรเงี้ย
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
หมายถึงได้ลำดับหลังๆก็ได้
อ่ะถูกต้องไหมคะ ท่านแรกถูกต้องไปกันต่อคุณมีนเหลืออีก4จะเป็นใครเป็นเลข ต้นๆบ้างไหมคะหลักสิบบ้างไหมคะหลักหน่วยบ้างไหมคะ ปึ๊บ
153ครับ
153เชิญค่ะ เก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋าวางไว้ที่เก้าอี้ก่อนนะคะ เอางี้ไหมด้านหน้าที่อยากได้ตรงนี้อยู่เลขอะไรหลักสิบกันหมดแล้วนะคะนี่เขย่าโชว์เลยเขย่าแล้วจริงๆเราลองเปลี่ยนเป็นสวดมนต์พร้อมกันไหมคะเราลองดู อ่ะคนที่3มาค่ะ คุณมีนคุณดีๆคุณมีนคุณดีๆนะคุณมีนคุณได้หมายเลข
36ครับ
นี่ไง36มาแล้วหมายเลขหลักสิบนี่เขาอยู่ด้านหลังคุณเลยแต่เขาเป็น feel ยืนแบบเงียบๆยืนแบบเงียบๆกลัวเพื่อนด้านหน้ารู้โอเค3ท่านแล้วต่อไปเหลืออีก2ท่านอีก2ท่านนะคะคนนี้คนที่4ค่ะ จะเป็นหลักสิบหลักหน่วยหรือหลักร้อย และ
207ครับ
207ค่ะ อยู่ไหมคะ
207
เชิญค่ะ มาเดี๋ยวขออนุญาตทีมงานตรวจสอบสักครู่นะคะว่าหมายเลข207ถูกต้องไหมขอความกรุณาถอดแมสนิดนึงค่ะจะได้ดูรูปภาพให้ตรงด้วยว่าใช่ท่านเดียวกันหรือเปล่า โอเคถูกต้องค่ะและคนสุดท้ายท้ายสุดของการถ่ายภาพโพลารอยด์กับคุณมีนพร้อมลายเซ็นจะเป็นหมายเลข ลุ้นมาก
204ครับ
204อ่ะ204อยู่ไหมคะ ถอดแมสได้เลยค่ะเราจะได้นี่ทีมงานตรวจสอบระยะไกลครบถูกต้องครับผมขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่ทั้ง5ท่านหน่อยค่ะเชิญด้านหน้าเลยค่ะอีกหนึ่งท่านเดินมาด้านหน้าได้เลย
รอยยิ้มที่หายไป
ไม่คุณมีนเมื่อกี้เขาบอกคุณว่าเก่งมากแต่คุณรู้สึกว่าเขาชมเราจริงไหม
นะครับ เขากัดฟันพูด
เก่งมากคือเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ชอบ number แบบหลักร้อยหรือเปล่า
ชอบสามตัวไงใช่ไหม
แต่ว่าได้ข่าวว่าคุณชอบเลข8
ชอบเลขแปดครับ
แต่วันนี้ก็ยังไม่เห็นคุณจับได้เลข8
นี่เลขแปดไปแล้ว
เฮ้ยจับแล้วเหรอตอนแรกเลยเหรอคะอุ้ยแสดงว่าเขาถูกโฉลกกับเลข8จริงเห็นไหมล่ะ
ใช่ ตอนแรกเลยครับ แปดมีแค่ตัวเดียวคือเลขแปด
เออเห็นไหมล่ะอ่ะมาเชิญค่ะสำหรับผู้โชคดี5